5 เคล็ดลับที่จะช่วยนักกีฬาขี้เหงามีเพื่อนดังนั้นวันนี้การที่เป็นนักกีฬาบางคนก็อาจจะชอบ สันโดษชอบอยู่คนเดียวไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะแต่วันนี้จะมาให้เคล็ดลับว่าถ้านักกีฬาคนไหนขี้เหงาอยากมีเพื่อนคุยอยากมีเพื่อนที่จะ หารือปรึกษาหารือคุณสามารถทำ5สิ่งนี้ว่ามีอะไรบ้างคุณสามารถเริ่มได้เลยคือคุณยิ้มให้เก่งนะคะ ดูใจดีอารมณ์ดีใครๆก็อยากจะมาคุยกับคุณคุณก็จะได้เพื่อนใหม่ ที่มีลักษณะแบบคุณเพราะคุณกำลังส่งพลังงานดีๆให้กับเขาและเขาก็จะเข้ามาเป็นเพื่อนคุณอย่างแน่นอนเคล็ดลับที่2คือ เวลาคุณจะได้เพื่อนใหม่ คุณจะต้องมีนิสัยที่เป็นผู้ฟังที่ดี คือ รับฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ นึกออกไหมคะเพราะว่าถ้าเก่งในการที่พูดทั้งคู่ต่างคนต่างแย่งกันพูดก็ไม่มีใครฟังใครก็จะทำให้ไม่สามารถที่จะได้เพื่อนใหม่ได้โอเคเคล็ดลับข้อนี้ลองฝึกเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วเราจะได้มีเพื่อนใหม่ มาช่วยแชร์ เรื่องราวดีๆต่อกันเคล็ดลับที่3คือคุณจะต้องเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นหมายความว่าทุกคนเนี่ยมีสามารถที่จะคิดเหมือนกับเราหรือคิดต่างจากเรามันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนั่นคือความคิดส่วนบุคคล แต่ การที่เราจะอยู่ในสังคม เราจะได้มีเพื่อนเราก็ต้องเคารพความคิดของคนอื่นที่อาจจะต่างจากเราไม่เป็นไร เราก็รับฟังและเราก็มาเรียนรู้ประสบการณ์เรียนรู้ความคิดของคนอื่นเพื่อที่จะพัฒนาตัวเรา จะดีกว่าไหมยกย่องชมเชยผู้อื่นด้วยความจริงใจแล้วคุณจะได้เพื่อนที่จริงใจต่อคุณกลับคืนมาดังนั้นวันนี้เราจะบอกว่า เราอยากได้เพื่อนแบบไหนตัวเรานี่แหละจะต้องทำแบบนั้นก่อนเราถึงจะได้สิ่งนั้นกลับคืนมา เคล็ดลับข้อที่4คือคุณจะต้องยอมรับผิดอย่างรวดเร็วหมายความว่าแน่นอนทุกคนน่ะสามารถผิดพลาดได้แต่ถ้าเรามีนิสัยที่ทำผิดแล้วรับผิดทันที โดยที่ไม่ต้องมาแก้ตัวแก้ไขอะไร สิ่งเหล่านี้จะเป็นพิสูจน์ความจริงใจ กับเพื่อนใหม่ที่คุณกำลังจะคุยกับเพื่อนใหม่ที่คุณกำลังจะสรรหาเข้ามา ที่จะคุยกันเป็นเพื่อนกันดังนั้นสิ่งนี้ มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นเทคนิคหนึ่งลองนำไปใช้ดูข้อสุดท้าย แน่นอนมันเป็นเหมือนการให้ค่าสำหรับคนที่เราคุยด้วยหรือคนที่เราเจอ นั่นคือการที่เราจำชื่อเพื่อนคนนั้นหรือจำบุคคลที่เราคุยด้วยได้นั่นมันเปรียบเสมือนของคำว่าใส่ใจ ถ้าเราใส่ใจ ในคนที่อยู่ข้างหน้าคู่สนทนาของเราหรือคนรอบข้างของเราสิ่งนั้นแหละค่ะเราจะได้เพื่อนที่จริงใจกลับคืนมาอย่างแน่นอนใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันค่ะ